สวัสดียามเช้าฟ้าครึ้มนะครับ วันนี้ก็มาดูสวนมันอีกแล้วนะครับ บริเวณแถวนี้ไม่ได้ปรับสภาพดินนะครับ คือเขาเจริญเติบโตมาก็มาโตงมาเต่งนะครับเขาเรียกนะครับ ไม่ประมาณนี้นะครับ คือปลูกตามเดิมไม่ปรับปรุงดินอะไร ที่เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ แล้วผมก็จะมาดูหัวนะ เพราะว่าเขาสามเดือนแล้วสามเดือนกว่า จะมาดูหัว เลือกต้นที่สมบูรณ์นะครับ มันสามเดือนนะครับ มีสองต้น จะดูหัวนะครับ ว่าเออเขามีกี่หัว แล้วก็ขุดดูเลยนะครับ เพื่อเป็นการแก้ไข เขาก็เป็นอาจารย์เป็นครูให้เรานี่แหละนะครับ ว่าที่ดั้งเดิมที่มีอยู่นะครับ มันปลูกใส่หนาแรงครับ ว่าเราจะทรงหัวว่าไหมครับ แต่ก็เพิ่นว่าแต่ก็ปลูกใส่หนาแรงหัวใหญ่ใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่ามันสามเดือนนะครับ หัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง หัวซ้ำกันกับดูกนะครับ แต่มีอยู่หนึ่งหัวไหมครับ นี่หัวที่สอง หาเบิ่งอีกกันนะมีจักหัว หัวที่สอง หัวที่สามครับ โอ้ หัวที่สาม หัวที่สี่ก็มีอยู่ครับ แซมกันมา สามสี่นะครับจิกลงไปอีกนะครับมึงเราจะมีทะลุอีกบ่นะครับบ่มีครับ มีสี่หัวครับ สี่ลูก อืม สรุปแล้ว สองต้นครับพี่น้อง มีอยู่สี่หัวนะครับ โอ้จังดีมันก็บ่มุมนี่เพิ่นเดียว <laughs> เอาเงินมาลงทุนบักหลาย ปลูกตามกะเยอมครับพี่น้อง ปลูกตามกะเยอมมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ